เคาะแล้ว FIVB ประกาศยืนยันเจ้าภาพจัดวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบเจ็ด สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB ยังคงเดินหน้าที่จะพัฒนาวงการลูกยางโลกให้กลายเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่ประสบความสำเร็จในรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ซึ่งตลอดทัวร์นาเมนต์ประเทศไทยเจ้าภาพได้รับเสียงชื่นชมจากบรรดานักกีฬาและแฟนๆลูกยางทั่วโลกกับการทำหน้าที่ในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมถึง เจ็ด กันยายน สองพันยี่สิบห้า ล่าสุด FIVB ได้ออกมาประกาศให้สหรัฐอเมริกาและแคนาดาเป็นเจ้าภาพร่วมกันในการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบเจ็ด ถือเป็นครั้งแรกที่จะถูกจัดขึ้นที่อเมริกาเหนือ ซึ่งทางเจ้าภาพจะใช้สังเวียนฮอนด้าเซ็นเตอร์และ โอ ซี วี บี ในเมืองอานาฮามรัฐแคลิฟอร์เนียนอกจากนี้ในอนาคตจะมีการยืนยันเมืองเจ้าภาพอีก สี่ เมืองทั่วสหรัฐอเมริกาและแคนาดาสำหรับรอบแบ่งกลุ่มและรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย